สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่องเดอะสามรีวิวนะครับ วันนี้จะมารีวิวของเล่นทรานฟอร์เมอร์นะครับ นี่เลยอยู่ข้างหน้าคุณเลยนะครับของเล่นทรานฟอร์เมอร์ที่ท่านผู้ชมเห็นบ่อยๆ ที่ออกหน้ากล้องบ่อยๆนะ ที่ตอน รีวิวของเล่นคราวก่อนนะ ตัวนี้เลยนะครับ จะเอาตัวนี้ออกจากกล่องเลยนะครับ มารีวิวเลยนะ จะเอาตัวนี้ออกจากกล่องเลยนะครับ มา แกะออกจากกล่องกันเลยนะ ไม่ได้เอาตัวนี้ออกจากกล่องนานแล้วนะครับ แกะง่ายมาก โอ้ยโดนกล้อง อย่าปรับกล้องแป๊บ โอเคเนี่ยแกะง่ายมากเหมือนเอานี้ล็อกเอาไว้อะนะครับ ตอนผมสะสมไม่ไหวอะสะสมทรานฟอร์เมอร์แบบนี้นะกล่องแบบนี้แหละนะครับ เหมือนว่าใช้พลาสเตป แปะนะใช้พลาสเตปแปะอันนี้ไม่ต้องใช้พลาสเตปแปะเลยเหมือนใช้ตัวล็อกเลยนะครับ กล่องเมื่อก่อนมันเป็นกล่องลังกระดาษอันนี้มันเป็นกล่องกระดาษนะเมื่อก่อนนะที่ผมซื้อเป็นกล่องลังกระดาษเลยนะครับ คงเปลี่ยนใหม่อะนะครับ คงเปลี่ยนใหม่ นะ เมื่อก่อนเนี่ยฉากข้างหลังอะมาติดกับแผง มาดีมาด้วยนะไอ้นี่คงปรับใหม่แล้วนะครับ คงปรับใหม่แล้วว่า ไม่ต้องติดแผงกระดาษนะครับ นี่เป็นแผงแบบนี้นะ เดี๋ยวผมเอากรรไกรแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมตัดต่อแป๊บหนึ่งนะเอาไปเอากรรไกรก่อนเอามาตัด ไอเนี้ยนะครับเนี่ยตัดเนี้ยนะครับ มาแล้วครับก็ไปเอากรรไกรเรียบร้อย มาตัดกันเลย ตัดเรียบร้อย ค่อยๆเอาออกมาเดี๋ยวหัก นี่เลยนะครับ Optimus Prime มีโล่ แอร์ มีพลาสติกแปะอยู่มองไม่เห็นนะครับ นี่โล่ ดาบก็มีเทปแปะเหมือนกันเหมือนว่ากันหลุดนะครับ เนี่ย ดาบกับโล่แค่นี้ก็สวยแล้วนะครับดาบกับโล่แค่นี้ก็สวยแล้ว บิดแขนให้มันตรงๆก่อนนะครับ เสียวหักมาก โอเค แค่นี้ มา ใส่ดาบกันดีกว่า เด้ โอเคดาบเรียบร้อย นะครับ ต่อโล่ตรงแขนนี้เลยนะ เนี่ยมันมีเป็นรูอย่างนี้เอามาต่อเลย นี่ก็สวยแล้วโอ้แค่นี้ก็สวยแล้วนะ นี่เลย แค่นี้ก็สวยแล้ว Optimus Prime โอ้ยหลุดนะครับมันหลุด นี่ มาลองประกอบเป็นรถกันนะครับ ลองมาประกอบเป็นรถ นี่ใบประกอบนะเนี่ยนะครับ ใบประกอบ มาดูกันใบประกอบ เบิ้ลกระดาษ A4 เลย เป็นกระดาษ A4 เลยนะครับนี่เลย เดี๋ยวผมดูกัน นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เมื่อไวประกอบตอนมันเป็นรถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์เลย ไม่บอกตอนแปลงร่างเป็นรถนะครับหุ่นยนต์แปลงร่างเป็นรถอะไรเนี่ยนะครับ โอเค มานะครับแปลงร่างเป็นรถ เอาขึ้นมือเอาขึ้นอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้นะ นี่ เอา อันเนี้ยหมุนแบบนี้นะครับ นี่เป็นแบบนี้เลย แล้วก็ เหมือนอย่างนี้นะครับ เหมือนเอาแขนมา ข้างๆนะครับ อย่างเหมือนเอาแขนมาอย่างนี้นะ เนี่ย <laughs> ใช่หรือเปล่าไม่รู้ นะครับ แป๊บนึงเราก็พับเท้า แล้วก็หมุน ตัวนะครับเฮ้ยหมุนไม่ใช่หมุนตัวหมุนขาอย่างนี้ มันก็ยากอยู่อะนะครับ มันไม่บอกตอน เป็นหุ่นให้เป็นรถนะมันบอกรถให้เป็นหุ่นเลยอะนะครับ ต้องไปแก้ใหม่อะแบบเนี้ยต้องไปแก้ใหม่เลย นะครับ ใครๆประกอบก็งงนะเอารถมาเป็นหุ่นนะอะไรเนี้ย ไม่คู่มืออะนะครับ คู่มือเป็นรถ แปลงร่างเป็นหุ่นไม่บอกหุ่นให้แปลงร่างเป็นรถจะได้ดูง่ายๆนะไม่ใช่ดูกับหลังก็งงเลยอะผมอะนะครับ มันเอาแคนมาอย่างเงี้ย นะครับ มันเอาแคนมาอย่างนี้นะ หมุนอย่างนี้โอเค หมุนอย่างนี้ เกี่ยวหักมากอะนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเอาออกจากกล้องก่อน โอเคได้แล้วนะครับเหมือนแผ่นนี้ลงมานะครับ เดี๋ยวมันผมค่อยๆทำอะเดี๋ยวกลัวมันหักนะครับ อย่างนี้นะครับ หน้ามันจะเป็นหน้ารถแบบนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเค ประกอบยากมากอะนะครับไม่ยอมลงล็อกอะ โอ้ย ประมาณนี้พอนะครับ มันไม่ยอมลงล็อก โอเค มันต้องเอาแขนลงข้างล่างนะ อย่างนี้ เราหัก ไว้อย่างนี้ มันเอาหลังคารถมาอย่างนี้นะ ใบคู่มือต้องทำใหม่อะนะครับ มันดูยาก ต้องดูกับหลัง ไม่ใช่ดูหลังไปข้างหน้า ต้องดูข้างหน้าไปข้างหลังนะครับ ต้องทำใหม่ ดัดแป๊บหนึ่ง ตอนนี้คลิปยาวแล้วอะนะครับ ไม่ต้องแปลงร่างเป็นรถแล้วนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะรู้หน้ากองแล้ว นะ ไม่ต้องแปลงร่างเป็นรถแล้ว ลำบากจริง แน่นด้วยนะครับ ผมก็กลัวหัก ไม่ต้องแปลงร่างเป็นรถแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวผมแปลง เดี๋ยวแป๊บนึงนะท่านผู้ชม โอเค ตรงนี้มันยืดได้นะแบบนี้นะครับ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม โอ้ยโดนกล้องตลอด เฮ้ยเดี๋ยวผมดูกล้องใหญ่กล้องใหญ่ก่อนนะ เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่ง อุ้ยโดนกล้องอีกแล้ว โอเค มันอย่างนี้นะ มันติดตรงคล้ายๆมันติดตรงเอวนะครับ มันติดอย่างนี้นะครับ แค่นี้นะครับ ประมาณนี้รีวิวนะ20 นาทีเลยนะครับ ปกติจะแปลงร่างเป็นโลนะมันแปลงยากไม่ต้องแปลงหรอกนะครับลองแล้วรอไป20 นาทีนะครับ รอไป20 นาที เป็นหุ่นก็สวยเหมือนกัน นะครับ ถ้าใครซื้อมาลองคิดดีๆนะครับ คิดดีๆถ้าใครซื้อมานะครับ ประมาณนี้ก็สวยแล้วนะครับไม่ต้องแปลงร่างเป็นรถก็ได้แปลงร่างโคตรยากใบแปลงร่างอะโคตรดูยากเลยต้องดูถอยหลังนะครับ ไม่ยอมทำตอนเป็นแปลงร่างเป็นหุ่นให้แปลงร่างเป็นรถอะไรเนี่ย เหมือนเอารถมาแปลงร่างเป็นหุ่นอะไรขนาดนี้นะครับดูยากมาก ลองคิดดีๆนะ ถ้าจะซื้อมาคุ้มหรือเปล่านะครับ ราคาตัวนี้ที่ผมซื้อมานะราคาตัวนี้299 บาทนะประมาณ300นะครับประมาณ300ประมาณนี้นะลองหาซื้อดูนะครับร้านขายของเล่น นะครับลองไปหาซื้อดู299 บาทลองไปหาซื้อดูได้นะครับถ้าใครชอบทรานส์ฟอร์เมอร์ลองไปหาซื้อดูได้นะงานจีนนะครับนี่งานจีนไม่ใช่งานแท้นะงานจีนนะครับ นี่เลยนะครับ ผมขอแค่นี้ก่อนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากติดตาม Subscribe ด้วยกันนะครับอย่างนั้นขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย